หน้ามอสเคยแหกครับทุกคนก็คือเมื่อ 2 ปีที่แล้วนะครับมอสเคยเป็นอย่างนี้อันนี้ลูกจะชนะ พยาบาลอะเห็นหน้าเห็นปัญหาเขาก็บอกว่ามันเป็นโรคโรซาเซียนะครับตอนนั้นคุณหมอก็แบบว่าตรวจให้ดูนะครับโรซาเซียโรคเหี้ยอะไรวะ ให้ไปได้ครับทุกคนมอส Monomoth นะครับ ทุกคนคลิปนี้เนี่ยมันเริ่มขึ้นจากการที่มอสลงใน story ไปโพสต์หนึ่งนะครับผมคือรูปนี้ คนทักมาเยอะมากไม่ว่าจะเป็นเพื่อนรุ่นน้องรุ่นพี่คนรู้จักคนกี้คือทุกคนทักมาเยอะมากนะครับว่าช่วยแชร์ประสบการณ์ให้หน่อยว่าทำยังไงมันถึงกลับมาดีขึ้นได้นะครับเรื่องของเรื่องเนี่ยก็คือหน้ามอสเคยแหกครับทุกคนก็คือเมื่อ 2 ปีที่แล้วนะครับมอสเคยเป็นอย่างนี้อันนี้ลูกจะชนะ คือน้องแย่งกันขึ้นแบบขึ้นเยอะมากคือตอนนั้นแบบจิตตกดิ่งสุดๆมอสก็ล้มลุกคลุกคลานนะครับหาวิธีรักษาตัวเอง ผิดพลาดมาเยอะนะครับจนแบบว่ารักษากลับมาเป็นตอนนี้ได้นะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยนี่คือหน้าสดของมอสนะครับไม่ได้แต่งหน้าแล้วก็ไม่ได้ใส่ฟิลเตอร์นะครับผม ยังมีรอยดำรอยแดงอยู่บ้างแต่ว่าเป็นเรื่องปกติของมนุษย์นะครับคือถ้าพูดง่ายๆเนี่ยมีรอยดำรอยแดงอยู่บ้างเป็นเรื่องปกติของมนุษย์คนเรานะครับแต่ถ้าให้เทียบกับสมัยที่มอสแพ้หนักๆเนี่ยตอนนี้ก็คือ happy แล้วคือมีสิวขึ้นนิดๆหน่อยๆโอเคพอใจรักษาต่อไปได้นะครับไม่ได้จิตตกก็พอนะคลิปนี้มอสได้ทำ timestamp ไว้นะครับยังไงก็ถ้าใครไม่มีเวลาดูนะครับหรือเวลาน้อยนะครับก็เลือกดูได้เลยนะครับว่าอยากจะดูช่วงไหนนะครับทุกคนถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลย ตั้งแต่ตอนเด็กจนถึงตอนโตเนี่ยมอสไม่ได้เป็นคนที่มีสิวขึ้นเยอะนะครับแล้วก็โชคดีมากที่ไม่ได้เป็นสิวฮอร์โมนที่แบบว่าสมัยเรียนแล้วมันจะแบบขึ้นมาเยอะแต่ตอนนั้นสิวขึ้นเยอะได้ไงก็คือเริ่มจากที่มอสไปบวช
นะโมตั้งนะโมมันโก้จริงๆตั้งนะโมมันโก้จริงๆ
แล้วแพ้น้ำที่วัดครับผมแบบว่าน้ำไม่สะอาดอะไรประมาณนั้นคือเราก็ไม่รู้จากผิวเราขนาดนั้นนะตอนนั้นนะแต่รู้แค่ว่าเราไปบวชแล้วเราก็ล้างหน้าล้างปกติใช้ครีมปกติคือตอนหลังจากบวชเสร็จบวชได้9วันกลับมาคือหน้าแบบ คือมันตอนแรกมันเป็นสิวผดผดผดแล้วพอผ่านไปสักพักนึงจากอีผดเนี่ยมันก็เกิดอักเสบตืดๆจนรู้ตัวอีกทีเนี่ยมันก็เฮือเฮือทั้งหน้าแบบ แล้วคือหลังจากนั้นนะก็คือ panic มากเพราะว่าจากสิวผดเนี่ยมันก็ขึ้นเป็นสิวอักเสบนะครับคือรู้ตัวอีกทีมันแบบคนที่ไม่เคยมีสิวมาก่อนแล้วจะมีสิวก็คือมันนอยมันเครียดมากนะเว้ยทุกคนพอมอสเจอคนที่ไม่ได้เจอกันมานานทุกคนก็จะทักแบบว่าเฮ้ยแต่ก่อนไม่มีสิวนี่เป็นไรไปทำอะไรมาอะไรอย่างเงี้ยมันนอยมากแล้วก็พยายามทำทุกวิถีทางนะครับให้เราแบบหายให้แบบให้มันหน้าใสให้ได้ประโคมแบบประโคมครีมทุกอย่างที่เราหาได้นะครับอะไรดีก็คือไปจัดมาหมดนะคือมันกลายเป็นว่าหลังจากที่หน้าเราอ่อนแออยู่แล้วว่ามอสประโคมใช้ครีมที่แบบซื้อมาเยอะๆซื้อมาเยอะคือมอสซื้อเอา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 ไม่ได้ใช้ให้หมดเลยนะคือแบบแล้วเราก็ไม่ได้ลองด้วยนะว่าแพ้หรือเปล่าคือใช้ใช้ใช้ก็กลายเป็นว่าผิวแพ้หนักกว่าเดิมเยอะมากหน่อยหนักกว่าเดิมว่าแบบโอ้ทำไมสิวกูไม่หายสักทีตอนนั้นนะตอนนั้นเรายังไม่ค่อยรู้อะไรมากมันก็เริ่มสำเนียกได้ว่าเฮ้ยเราน่าจะใช้อะไรที่มันเยอะเกินไปแล้วเราไม่รู้ว่าเราแพ้อะไรแล้วเราก็แบบโอเคกูจะหยุดใช้ครีมตอนนั้นมันก็เลยหักดิบไม่ใช้ครีมอะไรเลยแล้วมันก็หันไปใช้อีกวิธีหนึ่งต่อมาซึ่งหนักกว่าเดิม ก็คือการใช้ยาทาสิวหมอใช้พวกครีมละลายหัวสิวนะครับแบบ ที่เขาบอกว่าเรามีสิวอยู่ข้างในผิวใช่ไหมมันกำลังรอออกมาใช่ไหมมันจะทำให้สิวที่อยู่ข้างในเนี่ยเราออกมาจากข้างหน้าหมดหน้าเราจะแหกหน่อยแต่แบบโอเคทนสักเดือน2เดือนเดี๋ยวมันก็จะออกไปหมดแล้วหน้าเราก็จะกลับมาใสปิ้งผ่านไปประมาณเดือนนึงหนักกว่าเดิมหนักกว่าเดิมจริงๆคือสิวมันก็ คือไปเจอใครเขาบอกว่าเฮ้ยหนักกว่าเดิมนะมอสอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบหรือมันคงไม่ใช่แบบผักจากสิวใต้ผิวเราออกมามันคงไม่ใช่แล้วอะมอสก็ไม่ใช้แล้วพอเรามอสเริ่มรู้สึกแปลกๆแล้วมอสรู้สึกว่าผิวมันอ่อนแอกว่าเดิมผิวหน้ามอสบางกว่าเดิมมันคล้ำกว่าเดิมสิวขึ้นกว่าเดิมแล้วมอสก็ไม่หยุดทุกคนมอสก็ยังใช้มาร์กหน้าสครับแผ่นลอกคือมอสทำทุกอย่างเพื่อที่จะทำให้หน้ามอสกลับมาดีที่สุดซึ่งมอสไม่รู้เลยว่าทุกอย่างที่มอสทำเนี่ยมันหนักเกินไปมันเยอะเกินไปมากๆแล้วก็หนักกว่านั้นอีกก็คือพอสิวขึ้นเยอะๆเราต้องไปใช้ชีวิตที่มหาลัยเราเขินนะเราไม่ใช่คนที่มีสิวแล้วเราก็เป็นสิวเยอะอะทำไงแต่งหน้าแต่งหน้า แต่งหน้า หนักกว่าเดิมพอเราแต่งหน้าพอเราเช็ดเนี่ยก็คือแบบเครียดคือเครียดแบบ แล้วคือมันเซ็งตรงที่แบบคนรอบข้างทุกคนมันก็แบบมอสเป็นอะไรทำไมหน้าเป็นสิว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 ซึ่งแบบ กู <gasps> เกลียดอย่าทักกูคือทุกคนก็ทักอะแล้วเราก็หมดความมั่นใจไปเลย เราก็จะไป step ต่อไปกันครับทุกคนก็คือการกดสิวคือตอนนั้นอะมอสไม่มีความเชื่อเรื่องการกดสิวเพราะเราโดนกรอกหูมาว่าการกดสิวนั้นทำให้เป็นหลุมจืดๆแล้วมันเจ็บก็เลยไม่กดสิวมอสก็เลยเดินไปคลินิกตัดสินใจเดินไปคลินิกนะครับเอาหน้าแบบนั้นเนี่ยไปที่คลินิกแล้วก็แบบพี่รักษาสิวผมหน่อยอะไรก็ได้ซึ่งตอนนั้นก็คิดทำไมมึงไม่ไปคลินิกให้เร็วกว่านี้วะอีดอกก็ไปคลินิกเริ่มกดสิวแล้วเขาก็จะให้ยาทาแต้มสิวมาเวลาแบบว่ากดสิวเสร็จมันจะอักเสบแล้วก็ทายาแต้มสิวเอาซึ่งพอเราเริ่มเปิดใจเริ่มกดสิวนะครับกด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 เจ็บมากเพราะว่าตอนนั้นสิวเราเยอะก็คือดีขึ้นแต่ก็ยังมีรอยเต็มใบหน้าเลยไอ้สิวที่เราแบบโดนกดออกอ่ะมันก็จะเป็นรอยแล้วกลายเป็นว่าหน้ามอสไม่เนียนสักทีเพราะว่ามันโดนกดสิวเรื่อยๆคือตอนนั้นอ่ะมันจะเป็น feel แบบมอสเล่นฟิลเตอร์ในมือถืออ่ะแล้วพอมันเป็นฟิลเตอร์ที่ทำให้หน้าใสอ่ะเราก็จะแบบเฮ้ยหน้าใสแล้วกูหล่อนะเว้ยแล้วเมื่อไหร่ เราก็จะแบบเป็น step ถัดไปซึ่งเป็น step ที่เปลี่ยนชีวิตมอสสักทีนะครับทุกคนก็คือมอสโชคดีมากตอนนั้นก็คือถึงมอสจะหน้าเหี้ยนะครับแต่มอสก็ยังแบบตอนนั้นมีหุ่นที่ดีนะครับมอสก็เลยไปถ่ายงานอิสวีคลินิกนะครับเป็นแบบเครื่องปั๊มกล้ามแบบปั๊มหน้าท้องแบบ และทีเนี้ยมอสก็เจอหมอ เพราะว่าเขาก็เอาคุณหมอเนี่ยมาแบบว่าโปรโมทถ่ายโฆษณาด้วยกันนะครับโฆษณาคลินิกอะไรอย่างนี้ พยาบาลอ่ะเห็นหน้าเห็นปัญหาเขาก็บอกว่าเนี่ยหมอเขาเก่งมากเลยนะ หมอเขาแบบว่ารักษาคนที่แบบหนักๆเนี่ยให้มันใสกิ๊งได้เลยปรึกษากับหมอได้นะหมอก็แบบเอาสิครับรออะไรล่ะเป็น feel แบบไปจับมือหมอแล้วก็แบบว่าหมอปรึกษาหน่อยอยากจะแบบหนังหน้ากลับมาใสกิ้งเหมือนแต่ก่อนอะไรแบบนี้สักทีมันเป็นเรื้อรังมานานมากครับหมอก็แบบโอเคจัดมา ต่อไปนะครับก็คืออันนี้แหละคือจุดเปลี่ยนจริง ๆ ครั้งสำคัญที่ทำให้หนังหน้ามาเป็นแบบตอนนี้นะครับผมนั่นก็คือรู้ผิวหนังตัวเอง คือมอสมานั่งรู้ปัญหาผิวหน้าตัวเองตอนอายุ 21 มันเป็นโรคโรซาเซียนะครับตอนนั้นคุณหมอก็แบบว่าตรวจให้ดูนะครับ <laughs> โรซาเซียโรคเหี้ยอะไรวะก็แบบคุยกับคุณหมอก็เลยรู้ว่าอ๋อ โรคนี้เนี่ยมันก็มีหลายเลเวลหลายระดับ ซึ่งมอสเป็นอ่อนๆนะก็คือเขาก็พยายามอธิบายว่าไอ้สิ่งที่มอสเป็นเนี่ยมันคืออะไรยังไง ซึ่งถ้าเกิดใครอยากรู้จากโรคนี้มากขึ้นก็ search หาใน Google ได้นะครับผมถ้าเกิดพูดในคลิปเดี๋ยวมันจะยาวเกินไป คือหลังจากที่เรารู้ว่าเป็นอะไรเนี่ยมอสก็ใช้ครีมที่ตรงกับโรคที่มันต้องการนะครับก็คือผิวที่มันชุ่มชื้นมอสก็ไปซื้อพวกยูซลีนไปใช้อะไรที่มันเกี่ยวกับเรื่องของความชุ่มชื้น ซึ่งเดี๋ยวมอสไว้ทำคลิปรีวิวครีมให้นะครับแต่ว่าครีมที่มอสใช้เนี่ยมันก็ไม่ได้พิเศษอะไรขนาดนั้น มันเป็นแค่ครีมที่ทำให้ชุ่มชื้น เพราะฉะนั้นสำคัญมากจริงๆ ก็คือการรู้จักผิวแล้วก็ใช้ครีมให้ถูกกับผิวที่เราเป็นนะครับ ทุกครีมที่มอใช้เนี่ยไม่มีครีมตัวไหนที่ทำให้ขาวเลย ก็จะเป็นครีมที่แบบว่าชุ่มชื้น แล้วมันก็ใช้แบบว่าความชุ่มชื้นไปเรื่อยๆนะครับทาไปเรื่อยๆ 1ไปกดสิวตามที่หมอเขานัดนะครับผมเพราะว่าตอนนั้นสิวเราก็ยังขึ้นอยู่เนาะคืออะไรที่มันยังมีอยู่เนี่ยก็ต้องเอาออก ซึ่งถ้าเรากดเองมันก็จะอักเสบแล้วก็จะทิ้งรอยดำไว้นานกว่าเดิมมอก็ไปกดสิวกับทางคลินิกนะครับแล้วก็ทาแต้มสิวที่คลินิกให้มา หลังจากทายาแต้มสิวก็ทาครีมพวกชุ่มชื้น คือแบบอ่อนโยนแล้วคือทุกครีมที่มอใช้เนี่ยมันจะเป็นแบบว่าสำหรับผิวแพ้ง่ายหมดเลย อันที่2เรื่องแต่งหน้าครับผมเพราะว่ามันก็เพิ่งสำเร็จนะครับเพราะว่าพอแต่งหน้าเนี่ยมันก็ไม่ค่อยฮอตเท่าไหร่ก็คือมันมีช่วงหนึ่งที่มอสพยายามเป็นตุ๊ดหัวโปกที่แบบแต่งหน้าครับเพราะว่าเราก็อยากจะออกมาเป็นแบบหนุ่มเกาหลี แต่มันไม่เกาหลีเท่าไหร่แต่จริงๆไม่แต่งหน้าก็ดีแล้วดีกับผิวด้วยมันก็ไม่แต่งหน้านะครับอันที่3ครับผมอันเนี้ยเป็นหมวดที่เยอะมากซึ่งไว้เดี๋ยวทำคลิปแยกให้นะครับก็คือการดูแลตัวเองทั้งภายในและภายนอก ก็คือทาครีมเปลี่ยนปลอกหมอน แล้วก็ภายในก็คือเรื่องของการกินนะครับก็แบบลดของทอดกินผักผลไม้ซึ่งเดี๋ยวไปทำคลิปให้เพราะว่ามันจะเยอะแต่ว่าก็จะเป็นเรื่องของดักๆทั่วไปครับผมคือถ้าเราไม่ดูแลตัวเองสิวมันก็ขึ้นอยู่ดีเพราะฉะนั้นก็ต้องดูแลควบคู่ไปด้วยนะครับยังไงเดี๋ยวไว้ทำคลิปแยกให้นะครับกระบวนการทั้งหมดนะครับเป็นปีนานไหมนานแต่ว่ามันไม่ใช่แบบว่าหน้าแหกหน้าเหี้ยแล้วพอผ่านไปปีนึงก็ใส่ปิ้งเหมือนใส่เอฟเฟกต์นะครับไม่ใช่ระหว่างทางมันก็จางลงเรื่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆแล้วพอมันผ่านไปเรื่อยๆผ่านไปเรื่อยๆรอยเก่าเริ่มหายรอยเก่าเริ่มหายมันก็โอเคมากแล้วทุกคนก็คือหลักๆเลยคลิปเนี้ยสำหรับใครที่เป็นสิวเหมือนมอสหรือว่าแบบแต่ก่อนหรือแบบหนักกว่ามอสนะครับหลักๆเลยคือเราต้องรู้สาเหตุว่าเพราะอะไรเราถึงเป็นสิวแบบนี้ฮอร์โมนหรอหรืออะไรเราต้องรู้จักผิวตัวเองด้วยอันนี้สำคัญมากเพราะพอมอรู้จักผิวตัวเองรู้จักว่ากูเป็นโรคอะไรปุ๊บมันก็รักษาได้ถูกเว้ยใครที่เป็นสิวปัญหาแบบเรื้อรังหรือเป็นไม่หยุดหรือเป็นอะไรนะครับไปหาหมอผิวหนังไปให้เขาตรวจนะครับว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไรอันนี้สำคัญมากจริงๆโอเคทุกคนก็หวังว่าคลิปนี้จะตอบโจทย์แล้วก็ตอบคำถามทุกคนที่สงสัยนะครับไม่ว่าจะใน IG หรือใครก็ตามนะครับแล้วก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ด้วยนะครับมอก็จะทำเป็นคลิปต่อๆไปนะครับว่าไอ้เรื่องดูแลภายในภายนอกกับคลิปที่ใช้เนี่ยมันจะเป็นยังไงใครอยากดูอะไรมากกว่านี้ก็คอมเมนต์ได้เลยนะครับก็ขอให้ทุกคนที่เป็นสิวหรืออะไรนะครับก็ต้องรักตัวเองมากๆนะครับอย่าเหมือนมอที่สิวขึ้นเยอะๆแล้วเกลียดตัวเองนะครับไม่เอาเรายังสวยแล้วดูดีได้นะครับไม่ว่าจะสิวขึ้นสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวก่อนนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย